เปิดผอบพบนางโมลา เอ้ยไม่ใช่โมเดลของเล่นเด็กจ้า ปูเขามีมาให้ด้วยจ้าสามารถแยกชิ้นส่วนแบบนี้ได้ด้วยจ้า ทุเรียนหมอนทองก็มีมาให้จ้าคุณแกะเล่นได้เลยจ้า ข้างในมีอีกเพียบจ้าโหสนุกมากตัวนี้ในงบเริ่มต้นแค่สามร้อยนิดเองบ้าเดือน เป็นโถของเล่นรวมมิตรเสริมพัฒนาการเด็กนะจ๊ะ โดยข้างในเขาจะประกอบไปด้วยผลไม้เพียบเลยจ้า อย่างแรกเป็นทุเรียนหมอนทองนะจ๊ะนี่แกะออกมาได้จ้า ตรงเม็ดตรงนี้แกะได้จ้าโหอันนี้เฟี้ยวจริง นี่ อันนี้จ้าน่าจะเป็นลูกพีชหรือเปล่า นี่ก็แกะได้จ้า ส่วนอันนี้เป็นลูกท้อโมโมทาโร่นะจ๊ะ อันนี้น่าจะใช่ <laughs> น่ารักดีจ้า อุปกรณ์เขามีเพียบเลยจ้า มีดช้อนส้อมเขาก็มีมาให้จ้า ลองไปหั่นดูหน่อย อันนี้เป็นกุ้ง lobster จ้า อันนี้เป็นเขียงจ้านี่หั่นแบบนี้นะ โอ้ยสนุกดีอะตัวเนี้ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจ้า หรือบ้านไหนมีเด็กเล็กนะจะเอาไว้เล่นเนี่ยเขาเสริมสร้างการเรียนรู้จ้า อย่างอันนี้องุ่นนะจ๊ะนี่ปูเขาก็มีจ้า แกะได้ด้วยนะจ้าแบบนี้แยกส่วนไปเลยจ้า มีให้เลือกหลายแบบนะจ๊ะ ส่วนของพี่เป็นเซ็ตครบชุดจ้า ทั้งแอปเปิลกับทุเรียนนะจ๊ะ ใครอยากได้แบบไหนกดตะกร้าเหลืองตรงนี้เลือกที่ชอบได้เลยจ้าเล่นเสร็จเก็บก็ง่ายง่ายจ้า เทเข้าไปแบบนี้นะจ้านี่ปิดถังไว้เลยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า สนุกมากวันนี้โมเดลของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กนะจ๊ะนี่แยกชิ้นส่วนได้ด้วยจ้าโอ้โหมีให้เล่นเพียบเลยจ้าในงบเริ่มต้นแค่สามร้อยนิดๆใครอยากเล่นสนุกจ้ากดตะกร้าเลย